เป็นคุณแม่ท้องอ่อนๆละ จะบอกว่าท้องที่ห้าแล้วนะ ท้องอีกแล้ว ใช่ค่ะ ท้องลูกคนที่ห้าแล้วค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ลูกของ daddy นะคะ
คนที่ห้าเลยเหรอ คนที่ห้าเลยเหรอ
และนี่คือลูกคนที่ห้าของแม่ ลูกคนที่ห้า ชื่อชิอะไรดี เออ ให้ทายว่ากี่เดือนจ๊ะ เซอร์ไพรส์ทุกคน เซอร์ไพรส์ มามีมีน้องแล้ว ให้ทายว่ากี่เดือน เออ ตึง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  คอมเมนต์กันมานะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ หลังบ้านพลอย นี่วันนี้ตื่นเต้นมาก สุดยอดโชเฟอร์ของเรา ขับรถไวมาก <laughs> มาถึงกองแล้วนะคะ วันนี้ คือเป็นกองหนังตื่นเต้นมากกับการจะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์นะ ตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบพอทางสถานมงคลฟิล์มทางกองหนังเขาติดต่อมาว่าแบบอ่าอยากให้มาร่วมเป็นนักแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้เราก็ ตื่นเต้นสุดๆ เพราะว่าเรื่องนี้คือขุนพันธ์นะคะ ก็คือแบบเออท่านขุนพันธ์ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีก็คือเป็นแบบ จริงๆพลอยพลอยมองแบบท่านขุนพันธ์เป็นวีรบุรุษท่านหนึ่งเลยนะของเราอะเรากลับไปดูย้อนหลังแล้วคือแบบอุ้ย Amazing มาก แล้วก็ไปย้อนอ่านประวัติไปดูประวัติอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าเราจะต้องเล่นเป็นครูนุ่นนะคะ ก็คือเป็นภรรยาของขุนพันธ์อ่ะก็เลยต้องทำการบ้านแบบว่าไปอ่านชีวประวัติไปศึกษาดูหนังอะไรกันเยอะเลย แล้วอีกอย่างที่เราตื่นเต้นมากก็คืออ๋อพระเอกคือพี่อนันดาอ๋อแบบ
รับเลยค่ะ
ใช่ค่ะ <laughs> คือกรี๊ดอยู่แล้วด้วยความที่เรารู้สึกว่าแบบพี่อนันดาเนี่ยเขาเป็นคนเป็นนักแสดงที่แบบมีฝีมือมากฝีมือมาก ชื่นชอบผลงานแล้วก็เป็นติ่งนะคะ เป็นแฟนคลับนะคะ <laughs> แล้ววันนี้เราก็มาถึงกองถ่ายแล้วขุนพันธ์ภาคสาม แล้วมันมากสนุกมาก อยากให้ทุกคนต้องดู แล้วก็ฝากคุณนุ่นด้วยนะ วันนี้ก็อ่ะมามาลองเข้าฉากกันครั้งแรกนะคะ กับกองขุนพันธ์อ่ะเดี๋ยวตามกันไปดูว่าจะเป็นไงบ้าง สู้ๆ กด subscribe กดไลค์ กดไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆหน่อย กดไลค์ กดแชร์กันเยอะๆหน่อยนะคะ ตามมาดูเบื้องหลังกันแบบตามติดเลย สองวันในการถ่ายหนังของพลอยจะเป็นยังไง ตามไปดูกันเลย Location ที่นี่นะคือแบบพีเรียดย้อนยุคนะคะ นี่มาดูสิสมัยก่อนเขาก็อยู่กันแบบนี้ มี baby มาเข้าฉากด้วยเหรอคะวันนี้ หรือตามคุณพ่อคุณแม่มา
ไม่ค่ะ
มาเข้าฉากเหรอคะ เฮ้ยมี baby เข้าฉากด้วยเหรอ หนูรับงานแล้วเหรอลูก หนูอายุเท่าไหร่คะ
ห้าเดือนค่ะ
ห้าเดือนรับงานแล้วเหรอลูก เดี๋ยวพลอยจะแวะไปเปลี่ยนชุดแล้ว เดี๋ยวเดินลัดมาทางนี้แล้วกันนะคะ
มาเตรียมพร้อมครับ
อืม อุ๊ยมีประกาศอะไรก็ไม่รู้ ดูสิคะ ประกาศจับเสือดำค่ะ ค่าหัว หนึ่งพันห้าร้อย บาท นี่คุณโตโน่หรือเปล่า นี่คุณโตโน่หรือเปล่า ถูกประกาศจับนะคะ โอเค เราต้องเงียบละ เดี๋ยวเขาจะถ่ายละ ห้ามสน ห้ามสน นี่คือท้องนะคะ เราต้องเสริมท้องแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเป็นคุณแม่ตั้งท้องอ่อนๆละ เดี๋ยวเข้าไปเปลี่ยนชุดกันนะ นี่นะคะ กินอิ่มไปนิดนึง เสริมซิลิโคนเข้าไปเรียบร้อย เป็นคุณแม่ท้องอ่อนๆละ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งก่อนเนาะ เพราะชุดนี้แอบแบบ แล้วแต่ชุดก็สวยนะ แต่เดี๋ยวลองอีกชุดหนึ่งดูก่อนเนาะ คุณว่าไงคะ คิดยังไงกับลุคนี้ของคุณนุ่นบ้าง เฮ้ย เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นครูนุ่นแบบ complete แล้ว จะบอกว่าท้องที่ห้าแล้วนะ ท้องอีกแล้ว เดินมามีแต่คนบอกว่า เฮ้ย ท้องอีกแล้วเหรอ ใช่ค่ะ ท้องลูกคนที่ห้าแล้วค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ลูกของแดดดีนะคะ เป็นลูกของขุนพันธ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าคุณพ่อของลูกคือใคร อ๋อ คุณพ่อกำลังติดหนวดอยู่ มีแต่คนบอกว่าท้องอีกแล้วเหรอ
อืม
เดินมาเขาถามหนูว่าหนูท้องคนที่ห้าแล้วเหรอ
โอ้โอ้โอ้คนที่ห้าเลยเหรอ คนที่ห้าเลยเหรอ
คนที่ห้า พี่จ่อยรู้ไหม
เดี๋ยวก่อนมี
หนู อ่า ไม่รู้สิ
สี่คนเลยเหรอ
จริงๆหนูล้อพี่เล่น หนูไม่แค่คนเดียวเอง
อ๋อมีคนเดียว
<laughs>
หรือมีสี่
เออ
งงเลยเนี่ย
อ่า อ่า
สี่จริงเหรอมีเวลาไปมีตอนไหนเนี่ยนับถือคุณสามีด้วยเนี่ย
เนี่ยหนู อะ ใช่และนี่คือลูกคนที่ห้าของแม่
อืม
ลูกคนที่ห้า นี่คือคุณพ่อ เออ มีลูกคนที่ห้าแล้ว ทุกคนเลยเดินมาแบบพ่อมีอีกเหรอ จะเอาอีกเหรอ
เขาบอกว่าหยุดก่อนพอแล้ว
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราให้คุณพ่อติดหนวดก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นฉากเดียวก็เกือบเสียวได้ เพราะว่าบรรยากาศวันนี้แบบคือความฉุกละหุก ฝนก็ตก แสงก็จะหมด คือแบบหลายอย่างมาก เดี๋ยวถ่าย continue ก่อนนะคะ รอบหน้ามาจะได้เหมือนเดิม โอเค ขอบคุณค่ะ แล้วก็ ขนลุกมาก จะบอก จะเมาส์ว่า พี่จ่อยเล่นเก่งมากจริงๆ เฮ้ย จริงๆ คือแบบ นับถือทึ่งในการแสดงของพี่เขาคือฉากเนี้ยจริงๆสำหรับพลอยมันยากมากเลยนะ ถ้าถ้าเป็นเราอะเพราะว่าแบบมันต้องดึงอารมณ์ในแบบทันทีอะคือพี่เขาแบบเข้าถึงอารมณ์ได้เลย แล้วพี่ก็ น้ำตาคลอตื้นตันจริงๆที่จะได้ลูกชาย สุดแบบสุดจริงๆค่ะ ชอบค่ะ ชื่นชอบในการแสดงของพี่มาก <laughs> เอาล่ะ ผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับฉากแรก เดี๋ยวไปต่อกันว่า ฉากต่อไปจะเป็นยังไง ขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะคะตะกี้คือเสียวมากตอนฝนตก <laughs> แต่เราก็ผ่านมันไปได้ด้วยดี เยี่ยมจ้ะ เนี่ยแหละค่ะ ลูกคนที่ห้าของแม่ เผลอแป๊บเดียวลูกคลอดออกมาแล้วนะคะ เออ หน้าตาก็จะลูกครึ่งฝรั่งหน่อยนะคะ ลูกคนที่ห้า ชื่อชิอะไรดี เออ ตอนนี้ตั้งชื่อเป็นลูกตัวเองแล้วนะ
น้องน้องตั้งชื่อว่า
ตะกี้จะตั้งชื่อว่าชิอะไรสักอย่างแล้วนะ
ขุนหมื่น ขุนล้าน
ขุนล้าน
อย่า
เออ
ไม่
เราไปดูซิว่าพี่ขมโอเคกับเราหรือยัง พี่ขมอยากให้เราทำอะไรอีกไหม ใช่ไหมครับ ผมหาวแล้วนะครับ เห็นไหมบอกแล้วตอนนี้ต้องเอละ ตอนนี้ต้องเอละ ตัดมาอีกที ลูกหลับละ วันนี้คือสตาร์ทกันมาตั้งแต่เช้า ตื่นตั้งแต่ก่อนตีห้า ได้ข่าวว่าจะลากยาวกันถึงเที่ยงคืนนะคะ ที่ขอคิวไว้คือถึงเที่ยงคืนเลยจ้ะ เพราะวันนี้คือ เยอะอยู่ เป็น เป็นวันของเรา <laughs> เป็นวันของคุณนุ่นล้วนๆ คือแบบพอถ่ายหนังคือใช้คิวไม่เยอะ แต่ว่า แต่ละวันก็คือแบบจัดเต็มเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะต้องเจอกับอะไรบ้าง ให้ทายว่ากี่เดือนจ๊ะ เซอร์ไพรส์ทุกคน เซอร์ไพรส์ มามีมีน้องแล้ว ให้ทายว่ากี่เดือน เออ ตึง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  คอมเมนต์กันมานะคะ ตอบถูก ตอบถูกก็คือเก่ง เดาได้ไหม เดาได้ไหมว่าประมาณนี้กี่เดือน อ่า
ช่องอะไรนะ
MommeChidjun
เผื่ออยากมีลูกหรืออะไรอย่างนี้
เราจะติดตามได้ไลฟ์สไตล์นู่นนี่นั่นทำอะไรแม่แม่ลูกๆ activity ให้พี่จ๋ายกด sub เลยทุกช่องทางของหนู เออ
ไม่ค่อย hard sell เลยเนาะ
ขายของเก่ง อ๋อ subscribe แล้วนะคะ โอ้ยน่ารักที่สุด ทุกคนต้อง subscribe แล้วล่ะ ดูสิ พี่อนันดาเอเวอริงแฮมนะคะ subscribe แล้วอ่ะปลื้มอ่ะ ปลื้มมากเลยนะพี่
สิคือพอดูช่องนี้ก็อยากมีลูกเลยใช่ไหม
ใช่ หนูจะบิวพี่เอง
ปิดเดี๋ยวนี้
<laughs> ปิดเดี๋ยวนี้ ผ่านไปแล้วนะคะ ฉากแรกอะ แต่ละฉากคือแบบก็ใช้เวลาพอสมควร เพราะต้องใช้หลายมุมกล้อง ใช่ไหมมีมุมแคบมุมไกลเดี๋ยวจะเป็นแบบกว้างๆอีกหนึ่ง เขาจะย้ายละ เราต้องเราต้องโยกแล้วเหมือนกัน
โยกแบบไหน
โยกแบบนี้ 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 แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้
ลูกไหล
ลูกไหล โยกจนลูกไหลเลยเหรอ เอาล่ะ ฉากนี้จะเป็นฉากคืนพระจันทร์เต็มดวง แล้วก็สามีซื้อวิทยุใหม่มาให้ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะฟังเพลงด้วยกันคืนนี้ โรแมนติกหนึ่งกลุ่ม ไปดูกันว่าจะโรแมนติกแค่ไหนในหนังขุนพันธ์
เฟรมประมาณนี้ค่ะประมาณนะฮะ ได้กว้างขึ้นอีกนิดนึงไหมคะ ไม่ไม่เราอาจจะต้องปิด
ถ้านุ่นไม่สบายใจพี่ไม่รับงานนี้ก็ได้นะ
ไม่ต้องห่วงนุ่นกับลูก แค่กลับมาให้ทันลูกคลอดก็พอ ตอนนี้ตาก็เริ่มเปิดแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ พยายามสู้กับบรรยากาศอยู่ แต่ว่าตอนนี้ฉากนี้เราต้องนอนไง เราก็บิวตัวเองให้นอนไปไม่เป็นไร สามีก็ฝันร้ายอะไรเนี่ย แทนที่จะให้เราได้นอนหลับ คนท้องต้องการการพักผ่อนแล้วนะ สู้ค่ะ เด็กๆไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ เพราะว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ทางการแสดงนะคะ เราใช้น้ำแดงในการเป็นเลือด คือเลือดน้ำแดงนะ ตอนนี้ต้องไปอาบน้ำแล้วคุณนุ่น คืนนี้อาจจะต้องอาบน้ำถึงสองรอบ เห็นไหมล่ะ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะคะ นี่แค่แบบซีนคุณนุ่นแบบเบาๆ soft ที่สุดในเรื่องแล้วนะ คืออื่นๆที่เขาไปบู๊กันอะยากกว่านี้อีก ของเรานี้ พี่ๆเขาบอกว่าเป็นวันที่ soft ที่สุดแล้ววันเนี้ย เป็นวันที่ chill ที่สุดแล้วใช่ไหมคะ ของการถ่ายทำขุนพันธ์ เนี่ยแหละเนี่ย chill ที่สุดทุกคน ขณะนี้ก็ห้าทุ่มกว่าแล้ว เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นอีกชุดที่เราจะต้องคลอดลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะคลอดลูกต่ออีก เดี๋ยวอยากให้ดูฉากนี้ จริงๆตัวเต็มๆในหนังมากเลยว่าจะน่าติดตามแค่ไหน น่ากลัวแค่ไหน ไปดูกันนะจ๊ะ ทีมอาร์ตทีมทุกฝ่ายเขาก็คือแบบ ทำงานในคืนนี้จะไม่นอนแล้วเนี่ยคนเนี้ย คนนี้บอกว่าคืนนี้ผมไม่ได้นอนแล้วครับ เพราะตอนนี้ตีสองแล้ว เที่ยงคืนไม่มีอยู่จริง จุดนี้ตีสองแล้วก็เดี๋ยวเอ่อเขาต้องไปเซ็ตของพรุ่งนี้อีก พรุ่งนี้ก็คือนัดกองกี่โมงคะ แปดโมงจ้ะ แปดโมงจ้ะ เห็นไหมล่ะว่ากว่าจะได้แต่ละวันแต่ละคิวแต่ละซีนมันไม่ง่ายเลยนะ ทุกคนต้องสนับสนุนหนังไทยนะคะ แล้วต้องไปดูเรื่องขุนพันธ์สามนะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ คุณนุ่นก็เป็นส่วนหนึ่งในหนังเรื่องนี้นะคะ แล้วก็โอ้เนี่ยนักแสดงและทีมงานทุกคนตั้งใจทำกันมากๆ ตอนนี้ตีสองเราก็ยังสู้กันอยู่ วันนี้เป็นคอนเสิร์ตของคุณนุ่น ตอนนี้คุณนุ่นยังเหลืออีกหนึ่งฉากถ้วนนะคะ ก็คือ ฉากที่เราจะคลอดลูกแล้ว ตอนนี้เก้าเดือนท้องเป่งมากเห็นไหมคะทุกคน ท้องเป่งมาก คือแบบขนาดคุณนุ่นเป็นตัวละครที่ต้องเจออะไร soft ที่สุดในเรื่องแล้วนะ ยังหนักหนาสาหัสขนาดนี้เลยอะ เพราะฉะนั้นตัวละครตัวอื่นแล้วแบบ อืม คนอื่นยิ่งกว่าเราแบบ ว้าย หลาย หลาย เพราะว่าเป็นร้อยเท่าอะ เพราะว่าของเราเนี่ยสบายสุดแล้วนะ นี่ความสบายสุดแล้วนะ ของเรื่องนี้จริงๆ โอเค งั้นฝากดูกันด้วยนะคะ สำหรับขุนพันธ์ เดี๋ยวไปสู้กันต่อ ก็คงสักตีสามแหละ กลับไปถึงก็ตีสี่ นอนตีห้า โอเค สู้ๆนะ ฝากด้วยนะ ทุกคนต้องไปดูนะ อุดหนุนหนังไทยนะคะ อุดหนุนขุนพันธ์ด้วยนะจ๊ะ ภาคสุดท้ายแล้ว เป็นไตรภาค เจอกัน สู้ๆ วันนี้นะจ๊ะ MommeChidjun ก็คือจะมาดูขุนพันธ์กันแบบว่าปิดโรงหนังดูเลย พร้อมกับทีมงานพ่อแม่พี่น้องและ <laughs> และมีผู้ร่วมสนุกแฟนคลับของเราที่อยู่ข้างในแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันแล้วก็เตรียมตัวเข้าโรงกันแล้วเนอะวันนี้เราก็มาชมภาพยนตร์พร้อมกับท่านขุนค่ะ ดูท่านขุนของแม่สิ โอ้ยฉันก็ลืมบอกว่าตัวเองก็ cover เป็นลุคคุณนุ่นนะ คือไหนๆจะดูหนังทั้งทีเราต้องไม่ธรรมดา เล่นใหญ่อยู่แล้ว ตอนนี้มีคุณนุ่นอยู่อยู่สามคุณนุ่นเห็นไหมคะ ท่านขุนทั้งสองของแม่ วันนี้เราจะมาดูหนังพร้อมกันแบบปิดโรงไปเลยจ้ะ ขุนพันธ์สามเข้าแล้วนะคะทุกคน ยังไงฝากติดตามดูกันด้วยนะ ใครจะมาดูหนังขุนพันธ์นะคะ ก็มาดูได้เลยทุกโรงภาพยนตร์ตอนนี้ แต่ถ้าเป็น Major Cineplex นะคะ ตอนนี้เราจองแบบออนไลน์กันได้เลย จองแบบว่า cashless ก็คือเพื่อนๆไม่ต้องแบบว่ามาจองหน้าโรงไม่ต้องแบบมาจ่ายเงินสดอะไรอย่างงี้ เรากดสั่งเข้าไปในทางออนไลน์ได้เลย แบบ cashless แล้วก็มีอีกโปรหนึ่งที่อยากให้แนะนำเด็กๆมีกันแล้วคนละใบก็คือบัตร M Pass ใช่ไหมจ๊ะ ของเด็กๆนะคะ จ่ายเดือนละ สองร้อย บาท ของผู้ใหญ่จ่ายเดือนละ สามร้อย บาท จะดูมาราธอนแบบว่ามาตั้งแต่ โรงหนังเปิด ดูยันโรงหนังปิดก็ได้ ก็คือคุ้มมากเธอ เรียกว่าแบบแอป Major Cineplex เนี่ยเขาเร็วง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจะดูหนังขุนพันธ์นะคะ ก็อย่าลืมมาดูกันที่ Major Cineplex นะคะทุกคน ก็ได้ชมเบื้องหลังกันไปแล้ว แล้ววันนี้ก็หนังฉายแล้ว ยังไงก็ฝากติดตามภาพยนตร์ขุนพันธ์กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเข้าโรงกันนะ เข้าโรงกันก่อน โอเค
สนุกมากเลย
ดีเนาะดีทุกฉากเลยเนาะใช่ค่ะ
สนุกมากเลยครับ สนุกกว่าที่คิดไว้ครับ ซี จี ดีมากครับ แนะนำให้มาดูเลยครับผม
สนุกมากเลยค่ะ
ชอบฉากที่เสือกลับมาครับ
สนุกค่ะ สนุกมากเลยค่ะ ชอบฉากที่เขาบู๊กันค่ะ ที่ระเบิดอะค่ะ แสดงดีค่ะ สวยด้วย
แม่ spoil ก่อนละกัน ก็คือว่า เฮ้ย เธอแบบ ไม่รู้จะบอกยังไง มันแบบ มันที่สุดจริงๆอ่ะ แล้วก็คือทุกฉากคือรู้เลยว่าแบบมันไม่ธรรมดา ขนาดฉากที่พลอยเล่นน่ะเป็นฉากที่ดู simple ที่สุดแล้วในหนัง เราก็ถ่ายยากแล้วนะ และคิดดูแต่ละฉากที่แบบกว่าจะได้มาเธอมันไม่ง่ายจริงๆ แล้วก็โอ้โห ตัวละครเซอร์ไพรส์เยอะมาก ภาคหนึ่งก็มา ภาคสองก็มา มีเซอร์ไพรส์มาเรื่อยๆ สนุกจริงๆค่ะ ทุกคนต้องมาดูนะคะ ฝากหนังไทยไว้ด้วย บอกเลยว่าขุนพันธ์สามเนี่ยคือที่สุดของหนังไทยจริงๆ
สนุกจริงๆนะครับ มาดูเลย
เนาะต้องมาดูใช่ไหมครับ เอ้ยขุนพันธ์ภาค
สาม
สาม <laughs> ไปแล้ว วันนี้นะจ๊ะก็ต้องขอบคุณ Major Cineplex นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สาขา Central Festival เชียงใหม่ ขอบคุณสหมงคลฟิล์มด้วย แล้วก็หนังขุนพันธ์สามนะคะ ฝากขุนพันธ์สามไว้ด้วยนะคะทุกคน ที่ถ่ายรูปด้วยกันนะคะถ่ายด้วยกันเลยเนี่ย ผู้จัดการเมเจอร์สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลนี่คือ take care ดูแลที่สุดเลยนะคะอ่ะทุกคนยิ้มหวานมองกล้องอ่าพี่โดนะคะ
โอเคครับ